ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับก็ มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมออีกครั้งนะครับช่วงเย็นๆของวันหยุด นะครับวันนี้ก็ขอรบกวนเวลาพี่น้องอีกเช่นเดิมนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ ก็มีพี่น้องต้องการที่ อยากจะ ชม การรีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งของ มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ก็ได้เรียกร้องมานะครับก็จัดให้พี่น้องนะครับ บอกว่าเน้น เล่มที่มีตะกรุดเยอะๆนะครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับก็ถือว่าเป็น สุดยอดพระเกจิอาจารย์อีก ท่านหนึ่งนะครับหลวงพ่อรุ่งที่ ท่านโด่งดังนะครับ จริงๆแล้วหลวงพ่อรุ่งท่านก็ เป็น พระที่ พูดน้อยนะครับต้องบอกตรงๆเพราะว่าท่านเป็นพระนักปฏิบัติแต่พูดน้อยแต่วาจาท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ก็ เป็นพระที่ มีความโด่งดัง เลื่องลือแถว ตาคีมาอย่างยาวนานนะครับพี่น้องให้ความเคารพนับถือ วันนี้ก็ ถือโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชม มีดเลยนะครับ ประมาณสัก10 นาทีนะครับเพราะว่าเคยรีวิวไปแล้วก็ จะ มาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันเลย นะครับความสวยงามคลาสสิก ธรรมชาติ ดูง่ายนะครับ มาเต็มมากๆเลยเนี่ยให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ความยาวก็7 นิ้วครึ่งนะครับ เหล็กก็เหมือนที่ผมบอกนะครับเหมือนที่ให้พี่น้องได้ดูได้ชมแล้ว เป็นเหล็กที่ มีความ เป็นธรรมชาติเหล็กโบราณมากๆนะครับนี่สัมผัสได้เลย นะครับไฮไลท์ก็ตรงนี้แหละที่ พี่น้องต้องการอยากจะเห็นต้องการอยากจะชม นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ เขาเรียกว่าตะกรุดทองคำ นะครับ เนี่ยจะเห็นชัดเจนมากเลยนะครับ สวยงามนะครับ ตะกรุด9ดอกนะครับเนี่ยเต็มพิกัดเลยนะครับแล้วก็หายากจริงๆนะครับก็นักสะสมนะครับ วัตถุมงคลประเภทมีดหมอ ไม่น่าพลาดจริงๆนะครับเนี่ย ความสวยความงาม คลาสสิกนะครับนี่ก็เป็นลายกระหนกดอกไม้ ร่องเลือด นะครับเล็บคว่ำเล็บหงายก็ ซ้อนกันเลยนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์มีดของหลวงพ่อเดิมว่าเป็นของหลวงพ่อรุ่งนะครับขออนุญาตนิดหนึ่ง นะครับนี่ชัดเจนมากเลยนะพี่น้อง เนี่ย น้องดูการ เข้ามีดนะครับ สนิทมากเลย คลาสสิกนะครับมีดเล่มนี้ สวยงามแล้วก็ต้องบอกตรงๆนะครับหายาก เนี่ย จริงๆแล้ว นะครับมีไม่กี่เล่มเองนะมีดไซส์นี้หรือประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เคยเจอเนี่ยผมก็ได้มาแค่เล่มเดียวนี้นะครับ นี่ก็เป็นไม้พยุง นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งหรือไม้ ก็เป็นไม้ มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่นิยมทำ มานำมาเป็น มาทำเป็น วัตถุมงคลนะครับโดยเฉพาะด้ามมีดเนี่ย สวยงามธรรมชาติคลาสสิกนะครับ ร่องรอย ความเป็นธรรมชาติโบราณมากๆนะครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับ แฟนคลับได้โทรมา ต้องการให้ รีวิวซ้ำนะครับ ผมก็จัดให้ตามคำเรียกร้องเลยนะครับ เนี่ยสวยงาม สมบูรณ์มากๆด้วยนะครับมีดเล่มนี้ นี่จะเน้นให้พี่น้องได้ดูคราบไคลความเป็นธรรมชาติ นะครับก็มีโอกาสทำคลิปวิดีโออีกนะครับในวันนี้ เป็นช่วงเย็นๆของวันหยุดนะครับ เนี่ยครับหายากมากเลยสันมีดที่ มีความหนา สัมผัสง่ายดูง่ายนะครับ ก็ ตรงกับวันหยุดก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ ศึกษาเกี่ยวกับ วัตถุมงคลทั้งวันนะครับ ดูประวัติความเป็นมา มีดแต่ละเล่มนะครับ สร้างขึ้น ยุคไหนนะครับเราก็ มีประวัติศาสตร์การวิเคราะห์นะครับนี่เราก็ต้องมาเรียนรู้นะครับ การพึ่งพาตนเองเหมือนที่ผมบอกนะครับเราก็ จะได้สบายใจนะครับ เมื่อเช่าไปแล้วบูชาไปแล้วจะได้เกิดความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ใช่ว่าบูชาไปแล้วก็ ไปถามคนโน้นคนนี้นะครับ ทำให้ตัวเองจิตตกอย่างแน่นอนนะครับ นี่ผมก็จึงมีโอกาสนำมารีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องจะได้เกิดความเชื่อมั่น จะได้มีความมั่นใจมากๆนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลก็ เป็นพระเกจิอีกท่านหนึ่ง นะครับที่ โด่งดังไม่แพ้หลวงพ่อเดิมเช่นกันเพราะว่า ท่านก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อเดิมนะครับ ได้ ทำมีดร่วมกันกับหลวงพ่อเดิม จริงๆแล้วหลวงพ่อรุ่งท่านก็ ทำมีดนะครับ ทำมีดหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้ไป เยี่ยมหลวงพ่อรุ่งนะครับเห็นหลวงพ่อรุ่งตีมีดเพราะว่าที่วัดหนองสีนวลนี้ จะมีโรงตีมีดเลยนะครับในสมัยนั้นยุคนั้น หลวงพ่อเดิมท่านก็ กลับมาที่วัดก็ได้ มาทำ ที่วัดหนองโพเหมือนกันนะครับก็ คนก็เริ่มรู้จักอย่างมากมายนะครับในช่วงนั้น นะครับเพราะว่ามีด บาง ชุดที่หลวงพ่อเดิมท่านให้ช่างตีนะครับ ก็ หลวงพ่อเดิมก็ได้ให้หลวงพ่อน้อยนะครับ นำขึ้นหลังช้างไปให้หลวงพ่อ รุ่งทำการปลุกเสกเหมือนกันนะครับ หลายเล่มเหมือนกันในช่วงนั้นหลังจากหลวงพ่อรุ่งปลุกเสกเสร็จแล้ว นะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ จะมาปลุกเสกอีกหลายวันจนเกิดความเชื่อมั่นนะครับท่านจึงปล่อยให้บูชา นะครับนี่แหละ จึงมีโอกาสนำมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสดงว่าหลวงพ่อรุ่งก็เป็นพระเกจิที่ไม่ธรรมดา อีกท่านหนึ่ง นะครับ เนี่ยวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาชื่นชม บารมีของท่านนะครับ ตามคำเรียกร้องเลยผมก็จะเน้นซูมให้ พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ เป็นเสมา เปลวเพลิงนะครับ ก็เป็นเหล็กโบราณที่มีความเก่ามากๆนะครับ อายุก็ร่วม100 ปี นะครับแต่ละเล่ม วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่พี่น้องได้ ตอกย้ำนะครับอยากให้มารีวิวให้ชม ผมก็จัดให้ด้วยความยินดีนะครับก็ มีอะไรที่ สงสัยที่ไม่กระจ่างก็ โทรมาถามได้นะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับแต่ก็ขอสงวนลิขสิทธิ์ ในคำถามที่ถามว่าเก๊แท้จริงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียนกับพี่น้องตรงๆไม่ขอตอบนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่เรามาพูดแต่ความจริงกันดีกว่านะครับ ได้นำให้พี่น้องได้ดูก็เป็นไซส์ที่ ขนาดพกพานะครับเล่มนี้ เดี๋ยวเน้นให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นี่ ไฮไลท์อยู่ตรงที่สันมีดนะครับเล่มนี้ ลวดลาย ที่สันมีดไม่ค่อยจะมีนะครับ น้อยมากเลย แต่มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ เล่มนี้มีทั้งตะกรุด9ดอกเนี่ยพี่น้องนับจะเห็นชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ลวดลายบริเวณสันมีด นี่แหละครับเป็นพระเกจิ อาจารย์ที่วาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาเรียกว่า สามารถ ล่วงรู้ อนาคต การได้นะครับยุคที่หลวงพ่อท่านยังดำรง ธาตุขันธ์อยู่นะครับ ก็ขอรบกวนเวลาพี่น้องช่วงเย็นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมีโอกาสก็ ทำทันทีนะครับช่วงนี้ ก็ ด้วยความรักความปรารถนาดีต่อพี่น้องเนาะก็จะนำสิ่งดีๆมา รีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปวิดีโอแต่ละคลิปนะครับช่วงนี้ผมก็จะกระชับเวลามากขึ้นนะครับเพราะว่า เขาเรียกยุคโลกาภิวัตน์นะครับ พี่น้องก็อาจจะไม่มีเวลาเพราะว่าต้องทำมาหากิน เขาเรียกว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพงเหมือนกันเนาะ เงินแต่ละพันกว่าจะหาได้ก็ ลำบากนะครับต้องเรียนกับพี่น้องจริงๆเพราะนั้นเราก็ จง ใช้สอยอย่างประหยัดอย่าฟุ่มเฟือยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ผมก็ด้วยแก่นแท้ของหัวใจนะครับ ก็ขอนำสิ่งดีๆมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่อง นะครับ นี่อย่างวันนี้แหละก็เหมือนที่ผมบอกแฟนคลับเรียกร้องนะครับต้องการที่ จะดูซ้ำนะครับ ก็จัดให้ตามคำเรียกร้องเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นส่วนของมีดนะครับนี่เห็นชัดเจนเลยสวยงาม จะให้พี่น้องได้พิจารณาได้ค่อยดูค่อยชมไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ เนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของฝัก ก็เป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับไม้พยุงที่มีความแห้งมากๆเลย นี่เก่า แท้ธรรมชาติดูง่ายมากๆนะครับ เรามาดูบ่อยสัมผัสบ่อย ก็จะสามารถทำให้เราวิเคราะห์ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมดูบ่อยศึกษาบ่อย ว่าคุกคีกับการศึกษาเกี่ยวกับวัตถุมงคลทั้งวันนะครับ มันก็ทำให้เรามีเซนส์ในการวิเคราะห์ได้อย่างง่ายดาย นะครับ เอาล่ะพี่น้อง เนาะก็สมควรแก่เวลานะครับ รบกวนเวลาพี่น้องนิดหนึ่งช่วงเย็นๆนะครับ ในการรีวิวมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็พบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ